ของหวานอาหารว่างนะคะ อาหารว่างก็เป็นทานหลังมื้ออาหารคาวไปแล้ว วันนี้ก็มีขนมไทยอร่อยๆ ทองหยอดเม็ดขนุน ติดตามชมค่ะ JeezzyY นำเสนอมาให้ชมนะคะ วันนี้จะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยให้ชมกัน กดติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันสนุกๆค่ะ วันอากาศร้อนก็มาคุยกันค่ะ วันนี้ก็มานั่งคุยกันนะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วก็มาคุยกันค่ะ วันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ ว่ามีอาหารเที่ยงอะไร เราก็ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา ไม่ได้ถ่ายทำให้ชม ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม <laughs> ขออภัย ก็เดี๋ยวคุยให้ฟังนะคะ วันนี้ก็ทานอาหารอร่อยค่ะ ทำเองนะคะ ผัดไทยกุ้งสดเนี่ยค่ะ แล้วก็พอทานอิ่มแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่โอ้มันอากาศมันร้อนอบอ้าวมากๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนตัวเองง่วงนอนนอนไม่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็เลยสงสัยพอทานอาหารอิ่มแล้วเนี่ยเราก็มีของหวานนะคะที่วันก่อนไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาก็ซื้อทองหยิบทองหยอดเม็ดขนุนมาเนี่ย วันนี้เราก็เลยหยิบเอาขึ้นมา แล้วเมื่อวานนี้ก็ได้ข้าวต้มมัดไต้ค่ะ ซื้อมาอีกเหมือนกัน ก็ว่าของอย่างนี้หาทานยากนะคะ ข้าวต้มมัดไต้เขาเป็นไส้ถั่วนะคะ ไส้ถั่วเค็มๆ แล้วก็มีกลิ่นของพริกไทยนิดหน่อยเนี่ยค่ะ ก็โอเค เดี๋ยวนี้มันไม่ได้หาทานได้บ่อยๆนะคะ คนสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยได้ทำกันแล้ว ลูกหลานก็ไม่ได้ทำต่อ พอเราเห็นปุ๊บมีมาก็ซื้อไว้เลยเนี่ยนะคะ ก็ซื้อไว้หลายอันค่ะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เพราะทานอันหนึ่งเนี่ยก็อิ่มเลยนะคะ อิ่มมากๆ ทานกับกาแฟตอนมื้อเช้าก็ยังได้นะคะ เนี่ยก็เลยคุยให้ฟัง แต่วันนี้มื้อเที่ยงเนี่ยเราก็ทาน ผัดไทยกุ้งสดนะคะ แล้วก็ทานข้าวกันนั่งคุยกันพอเสร็จแล้วก็ หยิบขนมหวานมานั่งทานต่อว่าใครจะทานอะไรเนี่ยนะคะ ก็เลยเอามาพูดคุยให้เพื่อนๆได้ฟัง ก็เป็นอะไรสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ถนัดทำโชว์นะคะ แต่ทำเสร็จแล้วทานเสร็จแล้วก็มาคุยให้เพื่อนๆได้ฟัง จะได้รู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราทานอะไรกันบ้าง แม้จะทานไม่มากแล้วก็ทำเองก็ไม่ได้เก่งกาจอะไร แต่ก็พอทำได้อะไรที่ชอบทานเนี่ยพอทำบ่อยๆมันก็เก่งเองนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งจานชามอะไรพอสมควรเท่าที่จะทำได้นะคะ แต่ก็ไม่เก่งถึงขนาดทำโชว์อย่างที่บอกไปแล้วอะค่ะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ วันนี้ก็คุยกันสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ มีขนมเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็หยิบมาให้ชม เอามานำเสนอให้ชมให้เป็นสีสันของชีวิตในแต่ละวัน ว่ามีอะไรบ้างทำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมีแต่ว่าเรื่องคุยหนักๆไปมันก็คงจะ ไม่น่าดูไม่น่าชมนะคะ มีอาหารน่าทานเอามาให้ชมบ้าง เล็กๆน้อยๆก็ปรุงแต่งไปรสเปรี้ยวรสเผ็ดรสเค็มเนี่ยนะคะ ผัดไทยมันต้องใส่ มะนาวใส่พริกนะคะ ก็อย่างเงี้ยก็โอเคทานแล้วก็อร่อย จากอร่อยเสร็จของคาวก็มาของหวานเนี่ยนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะก็พอสมควรนะคะข้าวต้มมัดไต้ แล้วก็ทองหยิบทองหยอด ก็เหมือนเดิมอะค่ะร้านนี้เขาทำอร่อยหวาน หวานเข้าเนื้อแล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อรานะคะ เราใส่ไว้ในตู้เย็นก็ปลอดภัยดี เพราะว่าเขาหวานจับหวานเจี๊ยบเนี่ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ นึกอยากทานเมื่อไหร่ก็หยิบออกมาทาน ไม่ได้ทานหมดห่อหมดกล่องอะนะคะ มันเยอะค่ะ มันหวานหวานจับใจเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เป็นสีสันของแต่ละวัน ก็นำมาพูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ แล้วก็มาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าอย่างไงก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ